เปิดกล้องแล้วใช่ไหม โอเคนะครับทุกคนพร้อมนะครับ Trail Boss ใหม่นะครับ Trail Boss มาใหม่เลยนะครับวันนี้ โอเคฮอตไหลมาครับ ด้วยจะเข้าป่านะครับ อาร์ตบอกเขาอย่าให้มันห่างมากนะครับ มันจะหลุดเฟรมนะ บอกข้างหลังไม่ต้องห่างมากจะหลุดเฟรม ทางเคลียร์อะไรใครไปทำทางไว้ไม่รู้เนี่ย ก้มหัวนะครับ โอเคไหมข้างหลังโอเคไหมครับ ไปหน้าเลี้ยวขวาครับ เปิด speed canter ขึ้นเนินครับ ปล่อยไหลมาปล่อยไหลมา ช้าลงครับช้าลง ต้นหนามครับหนาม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 กิ่งหนามโอเค แรงเหลือเกิน ผมก็จะมองม้าผมไปในตัวในวัดใจกันน่าดูเลยตอนนี้ บีบน่องจนเมื่อยน่องไปหมดแล้วมันเช็ดกลัวมันแวบเนี่ย หลังโอเคไหมครับ ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย นะคะ เปลี่ยนกันมาขึ้นมาเข้ากล้องเหรอ วางกิ่งไม้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ เริ่มต้นนะครับ เส้นทางระยะสั้นเป็นการวอร์ม เด็กๆดันม้าขึ้นมาวินัยในการขี่ม้าต้องมีกว่านี้เร็ว ผมพยายามอย่างเงยหน้าให้กล้องตั้งลงถ้าเงยเนี่ยกล้องมันจะตั้งกระดก
ตั้งอะทำหัวปกติมันพอดีแล้ว ไม่ต้อง เพราะว่าตั้งให้มันธรรมชาติ
มุมมันกว้างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ได้ แต่อย่าหันไปหันมาบ่อยนะ
ไม่หันนะคอแข็งหมดเลยดิมันก็เมื่อยคอเลย
เดี๋ยวต้องไป
เด็กๆวินัยในการขี่ม้าพวกหนูยังขาดไปเยอะเลยนะคะขึ้นมา ไม่ต้องทิ้งมากหรอกเดี๋ยวครูเปิดกันหลบขึ้นมาแล้วเคยจะตามมันไม่ทัน เราจะต้องล้อซ้ายแล้วไปตีอ้อมขวาแล้วตอนกลับเนี่ย เราไปข้ามสันเขื่อนแล้วตีวิ่งยาวขึ้นมายิงยาวขึ้นมาตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราไปเข้าทางเลี้ยวซอยข้างหน้า เอาเลยลุย ฮอตลงมาฮอตลงมายังไม่ต้อง canter นะ ข้างหลังว่าไงครับ ระวังกิ่งไม้ด้วยพี่ระวังกิ่งไม้ด้วย หลังโอเคหรือเปล่า
ไม่ได้แคตเตอร์
ระยะมันสั้นแล้วมันลงเนินแล้วมันกิ่งไม้เยอะด้วย
ใช่ไหม ไอ้เหี้ย
ดูดิกระโดดเครื่องกระโดดอะเห็นไหม ฮอตพี่อะ แต่ก่อนแข่งข้างในเนี่ยตอนซีเกมอะ
เหี้ย
พี่ขยกลงนูนนั้นมามันเป็นฮุกอะพี่แล้วมาโดดเครื่องเนี้ย โดดเครื่องไปปุ๊บแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วมาโดดเครื่องนี้พี่ดูดิ กระโดดก่อนแข่งในป่าเลย ปล่อยยิ้มพยายามยิ้มบ่อยๆนะปล่อยนะ ใครปิดท้ายอีกแบงค์ ใครนะฟอร์เวิร์ดส่งเลยนะพี่ยืนโกนเลยนะครับ โอเค เอาทำไมผมมาตัวเดียวฮะ
โอ้วันนี้ดีมากเลยอ่ะ
เลี้ยวขวานะข้างหน้านะครับแล้วขยโยกเลยนะครับ โอเคแค่นั้น
อะไร
ข้างหน้าเลี้ยวขวา ระวัง balance ด้วยนะครับ โอเคเยี่ยมดีมาก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ฮะ ก็ผิดเลยดิม้าไม่ไปเห็นไหมม้าใหม่ก็อย่างนี้แล้วพี่เห็นไหม หักมุมแล้วล่ะ